สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ มื้อนี้ มาพี่น้องมา มื้อนี้ลงเส้น <laughs> ข้าวปุ้นครับพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาป่านะครับ เบิ่งน้ำมัน บ่แม่นน้ำมัน น้ำข้าวปุ้น โอ้ย น้ำยาป่า โอ้ย ล้นเต็ม เดี๋ยว หาแนวฮองก่อนพี่น้อง มันสิไหลออก เอ้า ยัดเข้าไป เดี๋ยวซดจักหน่อยก็เบิดดอก กับผักขาพี่น้อง กับผักขา ผักสะระแหน่ ผักอีตู่ ผักสลัด บักถั่ว ผักชี เอ้า มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าว อยู่อันใกล้ต้นหยังเกาะ ต้นลมพุก แมงภู่มาตอมบื้อๆๆ ว่าแม่นฝูงบินต่ำ มื้อนี้คือจั่งบ่เห็นหลาย มา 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 บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง กินโลด บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งดอก ซื้อเพิ่นมา <laughs> อ้าว มา มาพี่น้องมา โอ้ บ่ได้กิน บ่ได้กินโดนเติบแล้ว คนก็บ่ได้ นัวนัวนัว พู้นนะ ข้าวปุ้นเส้นใหญ่ๆ หมุนติ้วๆ ใส่โลดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหโห พู้น เผ็ดจวดจ๊าด หมุนเอาดอกพี่น้อง มันจั่งคัก ส่วนไว้ซื่อๆ มันบ่อยู่เลย ใส่กับผักขานี่ บ่าวท้าวยุบบ่ถนัดพี่น้อง ต้องหมุน สูตรหมุน โลกว่าได้มื้อนี้ ลองเบิ่ง เอิ้นพี่น้องแล้วบุนี่ มาพี่น้องมา <laughs> เอิ้นแล้วบ่จัก ติดมานำบัดนี้ ผักหลายอย่าง ตัว แม่ค้าเพิ่นว่า กินให้มันดับแนวแหน่ว่าซั่น ว่าเฮางงอยู่จัง <laughs> แม่ค้าลาวเว้ามีเลสไน อุ้ย นั่น เส้นใหญ่ๆ ม้วนใส่มันคัก โอ้ย เข้าตา อู้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คือบ่จวดปานใดวะ กินไปกินมาก็สิฮ้อนวาบๆ แต่ว่าบ่จวด <laughs> ติดสนั่นอยู่ หมุนใส่มันก่อน หมุนมันยังได้คำใหญ่ติดบ่วงอยู่พี่น้อง โอ้ย จวดด้วย เอาบักพริกใส่ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเส้นสดพี่น้อง บีบ เส้นบีบเอา บีบใหม่ แม่ค้าลาวว่าบีบเอง โอ้ บ่แม่นลาวว่า ให้ผัวบีบลาวว่า ลาวว่า ลาวเว้าผิดลาวว่า แม่นความลาว ให้ผัวบีบ เพราะว่าลาวเป็นคนจับเด้ อากาศฮ้อนพี่น้อง อ้าวขนาดเลย บ่เว้าหลายเด้ คันเว้าหลายแฮงอ้าว อู้ มาแล้ว มาแล้ว นั่น ติดไว้ พี่น้องเพิ่นว่าดึงหูด เบิ่งแนวใด หูดจั่งซี้บ่ครับ มันแก่เนาะ เฮ็ดจั่งใด <laughs> เดี๋ยวเฮากินแต่ยอดเลยแหล้ว เอาล่ะ <laughs> หิวข้าวบ่ ส่วนไทย ส่วนไทย เอาแบบนี้บัดนี้ บ่วงซดพี่น้อง ต้นซ้อนผักขาก็ได้ ยอดมีแต่ยอดงาม โอ้ เบิ่งซดบักพริกใส่นำก่อนนะ นี่ เอ้า นี่ เอาไม้แหย่เพิ่นลง ตับปลอม โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอา ว่าแต่บ่เผ็ด เอาหลบๆ กัน รู้สึกว่าเผ็ดอยู่ <laughs> พู้นน่ะ แหย่ปากแหย่คำ ว่าบ่เผ็ดเด้ เผ็ดจวดคือกันพี่น้อง ผักยังคือเก่า ใส่ซดน้ำนัวๆ จวดๆ บ้า อีหยัง คอไก่ เบิ่งก่อนนะ ยำบ่คาย <laughs> คายอยู่พี่น้อง คาย <laughs> บ่กล้ายำเบิดดอก <laughs> เห็นฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำ เห็นฝูงบินต่ำมาตัวหนึ่ง เผ็ดจวดจ้าดอยู่พี่น้อง ว่าแต่บ่เผ็ด บักพริกบ่กล้าแตะเลย โอ้ย ฮ้อนปาดบาดบาบ บรรยากาศก็เป็นสีฮ้อนๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศอ้าวๆ แหม บ่แม่นฮ้อนแดดเด้ อ้าวคือฝนสิตกนะครับ มื้อเช้านี่ก็มาแล้ว นี่ก็สิมาอีกพุ้น เลาะอยู่ทางหลังนี่ เพิ่นไถนาแล้วพี่น้อง อันฝั่งนี้ ทางหน้าบ่าวท้าวนี่เป็นนาบ่าวท้าวนะครับ ตอนนี้นั่งอยู่ทางลงนานะครับ นี่ต่อแดนนะ เดี๋ยวพี่น้องว่าอยากเบิ่งเถียงนาบ่าวท้าว เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บัดแล้ว บัดเฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าเถียงนาบ่าวท้าวเป็นแนวใด เพราะว่าสิมาอยู่นาครับพี่น้อง มาอยู่เถียงนา มาอยู่นำกบนำเขียด ฟังเสียงกบเสียงเขียดฮ้องยามมื้อแลง ยามกลางเว็น ผมว่ามันมีความสุขกว่ากันครับ เพราะว่าหยัง อยู่ในบ้านนี่ รถลาก็หลายนะครับ คนก็หลาย สัญจรไปมาหลายครับพี่น้อง มาอยู่นาดีกว่าเนาะ <laughs> คือม่วน มักไผมักมันครับพี่น้องเนาะ เอา บางคนก็มักอยู่นำคนหลายๆ นะครับ ชุมชนนะครับ ส่วนบ่าวท้าวนี่ บ่าวท้าวว่าห่วย อยู่นำทุ่งนานะพี่น้อง ยามนายามข้าวเขียวใส่เบ็ด หากบหาเขียดกินเนาะ มักไผมักมัน เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ กินข้าวปุ้นนะครับ กินข้าวปุ้นน้ำยาป่า น้ำยาป่าแบบเจ้งเล้งเลย โอ้ ว่าแต่บ่เผ็ด ออกฮ้อนเด้พี่น้อง เพราะว่าใส่หยัง ใส่กระชายบ่ ใส่ขิงพร้อมจักหน่อย สิมีกลิ่นขิงอยู่ ก็เลยเป็นออกฮ้อนนะครับ ก็แซ่บๆ ฝากพี่ต่อน้องนะครับ มื้อนี้ก็ฝากคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจก็แชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ